สวัสดีค่ะ ส้มจากช่อง Zodiac Lady นะคะ วันนี้ส้มจะมาพูดถึงราศีต่อไปนั่นก็คือราศีกันย์นั่นเอง ราศีกันย์ก็คือราศีประจำตัวส้มนะคะ แล้ววันนี้ส้มก็มาประเดิมของเล่นใหม่ก็คือไมโครโฟนนั่นเองค่ะ ส้มก็สัญญาว่าในคลิปต่อๆไปนะคะ ส้มจะพัฒนาตัวเองในด้านความรู้ความสามารถและก็อุปกรณ์ ลูกเล่นที่มากขึ้นนะคะ คราวนี้เรามาดูกันถึงเนื้อดวงคนดีกว่าว่าใน เดือนพฤศจิกายนราศีกันย์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เรื่องแรกเรามาพูดกันที่ ความคิดความอ่านละกันเนาะในเดือนนี้อารมณ์ของชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะ ปุ๊บปั๊บฉับไวรวมถึงความคิดด้วยเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วโดยเฉพาะเดือนนี้นะคะคือคิดแล้วปุ๊บปั๊บทำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ส่วนในเรื่องของการงานในเดือนนี้ชาวราศีกันย์จะงานเข้าค่ะแต่เป็นเข้าในด้านดีนะ คือจะมีงาน พิเศษจ็อบพิเศษเข้ามาให้เราได้ทำ ซึ่งจ็อบนั้นจะส่งให้เกิด เงินทองนะคะก็พูดง่ายๆคือทำงานพิเศษงานเพิ่มเข้ามาเราได้เงินนะคะก็คือทำงานเห็นผลงานนั่นเองได้เงินเข้ามาแล้วก็ในด้านของการเงินของชาวราศีกันย์ในเดือนนี้จะดีกว่าเดือนที่แล้วซึ่งก็คือเดือนตุลาคมเดือนที่แล้วมีเรื่องใช้จ่ายเยอะแน่นอนในเดือนนี้การเงินจะดีขึ้นสามารถหมุนได้สภาพคล่องดีขึ้นมีเงินให้หมุน ในด้านของความรักก็ดีกว่าเดือนที่แล้วค่ะเพราะเดือนที่แล้วความรักจะเบื่อเบื่อตื้อๆอื่นๆแต่ในเดือนนี้ ชาวราศีกันย์จะเลิกอินดี้ความรักจะมีบรรยากาศที่สดชื่นมีความสุข มากขึ้น นะคะ ก็ ต่อมานะคะเราจะพูดไม่พูดถึงไม่ได้เนาะ เพราะเดือนนี้นะคะดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่จะย้ายค่ะส่งผลให้ตั้งแต่ กลางเดือนเป็นต้นไปชาวราศีกันย์อาจจะมีคนอายุน้อยกว่านะคะหนุ่มน้อยสาวน้อยเข้ามาขายขนมจีบหรือว่าเข้ามาคุยด้วยค่ะ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอาจจะมีการเริ่มโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ในชีวิตนะคะอย่างเช่นมีงานพิเศษมากขึ้นมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ได้เรียนรู้นะคะก็ จบแล้วค่ะสำหรับคำทำนายวันนี้ของราศีกันย์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ คราวนี้เรามาต่อกันดีกว่านะคะสำหรับท่านใดที่สนใจในเรื่องดวงดาวแล้วก็อยากจะ ทราบเหตุผลว่าเอ๊ะเพราะอะไรนะส้มถึงทายมาในด้านนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยค่ะดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะคะเดินเร็วมากในเดือนพฤศจิกายนปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยนะคะก็หมายความว่าคิดเร็วทำเร็วเนาะแล้วก็ อาจจะแปลได้ว่าอาจจะหมกมุ่นในการวางแผนหาเงินด้วยก็ได้เพราะว่ากลางเดือนเขาตกอยู่ที่ภพการเงินนะคะ แล้วก็หมายความว่าการงานทำให้ได้เงินมากขึ้นนะคะ มีงานพิเศษเข้ามา แล้วก็รวมถึงดาวศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นดาวการเงินและดาวความรักของชาวราศีกันนะคะ ในครึ่งเดือนแรกอยู่ที่ภพประจำตัวนะคะ ก็ส่งผลดีเช่นกัน ครึ่งเดือนหลังมาอยู่ที่ภพการเงินนะคะทำให้ในเดือนนี้ส้มทายว่าราศีกันจะหมุนเงินได้ดีขึ้นค่ะ ต่อมาการงานนะจ๊ะ เจ้าเรือนการงานคือดาวพุธมาอยู่ที่การเงินก็คือทำงานได้เงินนะคะ แล้วก็ดาวเกตมาอยู่ที่ภพปุตตะนะคะอาจแปลได้ว่าจะมีงานด่วนงานเส้นงานพิเศษจ็อบพิเศษเข้ามาเรียกเราอย่างกระทันหันนะคะ ก็คือจะ มีเรื่องพิเศษงานพิเศษ ด่วนๆเข้ามาบ่อย แล้วก็ต่อไปนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่อยู่ในภพพันธุนะคะ จะย้ายเข้าภพปุตตะนะคะ แปลว่าตั้งแต่ครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปค่ะ มีเกณฑ์ที่จะมีเรื่องใหม่ๆ การเริ่มต้นเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เข้ามาให้ชาวราศีกันได้ บุกเบิกนะคะ มี plan มีโปรเจกต์ใหม่ๆ รวมถึงอาจแปลได้ว่ามีคนอายุน้อยกว่า ไม่ว่าจะเป็นหนุ่มอายุน้อยหรือว่าสาวอายุน้อยเข้ามาขายขนมจีบก็ได้ค่ะ ก็ส้มก็ขอจบคำทำนายของราศีกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ